สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องขาวสาวลาวเนาะทุกคน มื้อนี้ขาวสาวลาวก็สิมากิน นี่ ตำข้าวโพดใส่กุ้งสดเนาะทุกคน ซื้อมาเด้อทุกคนเด้อ บ่ได้ตำเอง <laughs> ตำบ่เป็น เฮาก็แกะก่อนเนาะ นี่ เป็นตากินบ่ทุกคน กะก่อนสิกินเนาะทุกคนเนาะ ก็ฝากให้ทุกคนเนาะ กดติดตามเนาะ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องขาวสาวลาวแหน่เด้อทุกคนเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ หรือว่าถ้าไผอยากให้ขาวกินหยังเนาะ ลงเนาะ กะคอมเมนต์มาได้เนาะทุกคนเนาะ คอมเมนต์มาบอกว่า ให้ขาวกินหั้นให้เบิ่ง กินนี่ให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าขาวกะกำลังเฮ็ดคลิปนะ กะเลยบ่ฮู้ว่าสิกินหยังให้ทุกคนเบิ่งเนาะทุกคน เฮาก็บ่เว้าหลายเนาะ กินกันเลยเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เบิ่งกุ้งทุกคน กุ้งโตบ่ใหญ่ปานใดเด้อ แซ่บเนาะ กุ้งกรอบดีทุกคน กินคำใหญ่อะ แซ่บเนาะทุกคน ร้านนี้เขาตำแซ่บ เขามีเบอร์โทรนำเด้อทุกคน ถ้าสมมุติว่าไผอยากกินจั่งซี้นะ ก็โทรสั่งได้ อยู่ร้านใช้ได้นะทุกคน เอากุ้งขึ้นมา มีตอนปลาหมึกนำนะทุกคน เฮาใส่ปลาหมึกใส่กุ้งเนาะ ลูกชิ้น มะเขือส้ม กินคำใหญ่หลายทุกคน เกือบบ่เข้าปากเนาะ ถ้าว่าทุกคนเนาะ อยากให้ขาวกินหยังลงเนาะ ก็คอมเมนต์มาได้เนาะทุกคนเนาะ ว่าให้กินนั่นกินนี่ให้เบิ่งเนาะ ว่าก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์เข้ามาเนาะ เขาตำแซ่บนะทุกคนเนาะ ซดน้ำเลย แซ่บหลาย สิกินให้เบิดเนาะทุกคน เสียดาย มันแซ่บ ต้องกินให้เบิด สดอย่างเดียว แซ่บหลาย ก็สิขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคน พ้อกันนำคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ ฝากกดติดตามแด่เด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องขาวสาวลาวเนาะ เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย